ตอนนี้โลก 3D ของเรากำลังเปลี่ยนแปลง พวกเราคือสิ่งมีชีวิตหลากมิติ ด้วยพลังอันเหลือเชื่อ ที่ทุกคนได้ตื่นรู้ขึ้นมาแล้ว เรามี DNA มากกว่า 12 สาย ของขวัญทางพันธุกรรมจากอารยธรรมอื่นๆ พลังงานที่เข้าสู่โลกของเราเนี่ยคือพลังงานทางช้างเผือกที่ขยายจิตสำนึกของเรา และกระตุ้น DNA ที่มีรหัสแสงดั้งเดิมของเรา อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เรากำลังเคลื่อนไหว และในขณะเดียวกันก็มีความสามารถในการใช้ชีวิตในที่ใหม่ๆ หรือสภาพร่างกายมากขึ้นด้วย เป็นการเปลี่ยนแปลงไม่เพียงแต่ของผิวหนังเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิต การปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในสภาวะภายนอก เพราะเรากำลังมุ่งสู่ความต้องการใช้เพียงแสงและน้ำบริสุทธิ์เพื่อร่างกาย เพื่อรักษาร่างกายของเรา ซึ่งมันเป็นความจริงอยู่แล้ว กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันดำเนินไปอย่างราบรื่น และค่อยๆเป็นค่อยไปอย่างช้าๆ จำเป็นต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้ ทุกอย่างในตัวเราเนี่ยจะเบาลงสว่างขึ้น ซิลิโคนตัวใหม่ของเราจะค่อยๆเกิดขึ้นใหม่ อย่างช้าๆ เราจะไม่มีวันได้ลิ้มรสความตายโรคภัยความชราอีกเลย หากบุคคลไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกาย ไม่พร้อมรับเงื่อนไขใหม่ ร่างกายก็จะอ่อนแอลง และอาจป่วยหนักได้ ตัวเลือกก็คือเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณ ก็คือการกินเพื่อสุขภาพ ความคิดที่ดีต่อสุขภาพ ความรักอันไร้เงื่อนไขชีวิตที่มีสุขภาพดี ตอนนี้โลกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงในโลกมิติ 3D นี้ ที่เราอยู่กันมาถึงทุกวันนี้ จากอดีตที่เราไม่เคยจำอะไรได้ เราไม่รู้ว่าเราสามารถที่จะไปอยู่มิติที่ 5 ที่สูงขึ้นไป จากโลกของเรามีอีกหลายมิติมากมาย พระเจ้าของเราพระเจ้าจักรวาลก็อยู่ที่มิติที่ 6 ฉะนั้นถ้าเราได้รู้ว่าเรามาจากไหน ซึ่งมันเกิดจากการตื่นรู้ และปัจจุบันก็มีการตื่นรู้มากขึ้น เราก็สามารถกลับไปหาพระเจ้าจักรวาลในมิติที่ 6 ซึ่งเมื่อเราได้ตื่นรู้เนี่ย มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยได้ส่งพลังบวก มีความรักกัน เพราะว่าจากมิติที่ 5 ขึ้นไปเนี่ย จิตวิญญาณเราขึ้นไปได้ แล้วตัวเราก็จะเอาร่างไว้แค่ที่นี้ แต่ในปัจจุบันนี้หลายๆกลุ่ม หลายๆประเทศเรากำลังตื่นรู้ เพื่อให้เรารู้ว่าโลก 3D กำลังเปลี่ยนแปลงไปมิติที่ 5 การเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนที่จิตใจของเรา ซึ่งสามารถที่จะมาช่วยกันพัฒนาทำให้โลกเนี้ยมีความเจริญ มีความรักซึ่งกันและกันไม่มีความจนไม่มีการแข่งแย่งซึ่งกันและกันไม่มีความโกรธไม่มีความเกลียดเราก็มีวิวัฒนาการมีความเจริญให้มันมากขึ้นแล้วเราก็สามารถที่จะกลับไปสู่มิติที่เราจากมาจากหลายพันปีหมื่นปีแสนปีมาแล้ว เราก็สามารถที่จะพัฒนาได้แต่ในช่วงนี้ก็มีคนมากมายหลายประเทศกำลังตื่นรู้แล้วเราก็จะมีอาการของการตื่นรู้ไปสู่มิติ5ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะรองรับในสิ่งที่เกิดขึ้นที่เปลี่ยนแปลงในโลกของเราในไม่ช้านี้นะคะการ disclosure จักรวาลเนี่ยมันกำลังเพิ่มขึ้นโลกกำลังเพิ่มขึ้นและเราเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเลย สำหรับการเปลี่ยนแปลงความถี่ ดังกล่าวนะคะคลื่นความถี่ frequency ในประวัติศาสตร์ทั้งหมดนี้มาก่อนเนี่ย วิญญาณจำนวนมากไม่มีความสามารถในการปรับให้เข้ากับความถี่ใหม่เหล่านี้และหายไปตามเส้นทางที่เขาเลือกเดินพอพวกเขาได้เลือกที่จะจากไป ขอให้เราอยู่ในความสงบและปล่อยให้พวกเขาจากไปในความรัก คนที่อ่อนไหวเนี่ยสามารถปรับตัวและสามารถสัมผัส กับอาการตื่นขึ้นที่จะถูกผลักให้ตื่นรู้และปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่จำกัด ที่กักขังเราไว้ ให้เราออกจากเมทริกซ์จากโลกใบนี้ จากโปรแกรมทาสที่เราเป็นทาสมานานนับแสนปี จากพวกไทแลนด์พวกชาวมืดพวกเผ่าเกรเฟา จากชาว reptilian ที่ใส่โปรแกรมใส่ implant ให้เราเกิดความกลัวในทุกอย่าง ซึ่งทำให้เราไม่สามารถตื่นรู้ได้ เราต้องมาช่วยกันตื่นรู้ช่วยกัน เพิ่มพลังบวกให้เกิดขึ้นในจักรวาลนี้ การทำลายตนเองการเสพติดพฤติกรรมการโกหกตัวเองหลงตามกระแสของสังคมแห่งโลกมายา สิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ พวกนิสัยที่ไม่ดีต่างๆสถานที่ที่เป็นอันตรายต่างๆเพียงเพื่อให้ได้แสงสว่างและความรักมากขึ้น ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งจักรวาล โลกทำให้เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแล้วก็ แปลงร่างเพื่อสู่ต้นกำเนิดโลกใหม่ เราจะต้องติดตามความเคลื่อนไหว ไม่ต่อสู้เพื่อไม่ให้เหนื่อยไม่พยายามฝืนกระแสน้ำปล่อยให้มันไหลไปเพื่อชำระล้าง ปล่อยไปตาม สิ่งที่เรา พาเราไป อาการตื่นขึ้นหรือปลุกให้ตื่น อาจมีอาการปวดหัวนะคะ อาจจะนอนไม่หลับเวียนศีรษะ บางคนก็มีเสียงหวีดในหู คล้ายอาการหูดับ อาการทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเข้าสู่การตื่นขึ้นนะคะ awakening เพราะเราถูก โปรแกรมสมองถูกใส่ implant มานานนับแสนปี ขอบคุณ ของคุณหรือไปถึงระดับใหม่บนเส้นทางของคุณสู่การตื่นรู้ พลังงานที่เพิ่มขึ้นและพายุสุริยะที่มายังโลกกำลังนำแสงจำนวนมากเนี่ยมาพร้อมกัน ซึ่งทำให้ร่างกายของเราได้รับข้อมูลจำนวนมาก และปล่อยข้อมูลจำนวนมากไปในทิศทางอื่น เรากำลังปลดปล่อยจิตวิญญาณของเราจากกรรมนับพันปี และความทรงจำก่อนเก่าที่สะสมมาหลายภพหลายชาติ เราจะมีการเปลี่ยนทั้งระบบของร่างกาย จิตสำนึกใหม่ การเข้ารหัสใหม่ของ DNA สำหรับผู้ที่ค่อยๆตื่นรู้ ของเราให้พัฒนาก้าวหน้าขึ้น แต่ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถรับมันได้ทั้งหมดในคราวเดียว ดังนั้นในระหว่างการเดินทาง การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์อันยิ่งใหญ่เนี้ย เรากำลังอยู่ในจุดที่ไม่มีวันหวนกลับไป ให้คิดเพียงว่าเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรามั่นใจ และมีชีวิตที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ ให้ดูแลตัวเอง ให้มากขึ้น ด้วยการพักผ่อนอาจมีอาการร้องไห้เพื่อปลดปล่อยอารมณ์ที่เกิดขึ้น ต้อนรับน้ำตาของคุณเป็นของขวัญ และปล่อยให้พวกเขาออกไปจนสุดทาง โดยขอการให้อภัยและการให้อภัยกับตนเอง และผู้อื่น เขียนและสร้างสรรค์เพื่อเอาสิ่งที่ฝังอยู่ในตัวคุณออกมา แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา อย่าให้สิ่งที่เป็นลบอยู่ในตัวคุณอีกต่อไป โดยการเพิ่มการสั่นสะเทือนความถี่สูง คุณสามารถที่จะร้องเพลง เต้นรำ วาดรูป สร้างสรรค์งานฝีมือตามที่เราชอบ โยกย้าย ปรับเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆ ปรับจิตสำนึกใหม่ และดูแลสุขภาพของตนเองให้มากยิ่งขึ้น เพื่อปลดปล่อยพลังงานเก่าออกไป สร้างพลังงานที่ดี และเป็นบวกเข้ามาทดแทน เข้าหาธรรมชาติ ดิน โดยวางตัวคุณไว้กับพื้นโลก โดยแบบใช้เท้าเปล่าเหยียบบนพื้นดินพื้นหญ้า พื้นทราย และเชื่อมต่อกับการสั่นสะเทือนของคุณ วางมือและเท้าเปล่าของคุณบนพื้น ขอให้ธรรมชาติเขาดูดซับพลังงานเชิงลบของเราออกไป แล้วก็มาน้ำ ให้อาบน้ำและถูตัวเองด้วยเกลือสินเธาว์ เกลือหิมาลัยสีชมพู เพื่อทำความสะอาดออร่าของคุณ อาบน้ำในมหาสมุทร ไปว่ายน้ำในทะเล ทะเลสาบหรืออาบน้ำในอ่างด้วยเกลือ ขอให้น้ำชำระคุณให้บริสุทธิ์และชำระล้างพลังงานเชิงลบออกไป ไฟ คุณสามารถใช้วิธีนี้โดยจุดเทียนจุดไฟในสวนของคุณและยอมจำนนต่อเปลวไฟ ด้วยวาจาหรือเขียน ทุกสิ่งที่ต้องออกมาจากตัวคุณเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากมัน ลม โดยคุณออกไปเดินเล่นและปล่อยให้ลมพัดฝันร้ายของคุณ ปล่อยให้โลกในตัวของคุณหนีคุณด้วยคำพูดที่ลมจะพัดพาไป โดยคุยกับเขา คุยกับจักรวาลให้โรคเลิกทรมานคุณและออกไปให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง ให้นำความรักที่ไม่มีเงื่อนไข แสงสว่าง ความสุข รอยยิ้มเสียงหัวเราะ ความสนุกสนาน ร่าเริง สดใส เพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณให้สูงขึ้น ทิ้งทุกอย่างที่เป็นพลังงานลบ หรืออะไรที่ทำให้คุณตกต่ำ และออกไปหาแสงสว่าง และพลังงานบวก ยิ่งเราทำตามแบบแผนนี้ อาการจะเข้ากระทบเราน้อยลง ยิ่งเราเป็นหนึ่งเดียวกับทุกชีวิต ทุกสรรพสิ่งและจักรวาลมากเท่าไหร่ การเดินทางของเราก็ยิ่งน่ารื่นรมมากขึ้นเท่านั้น ให้กล่าวคำขอบคุณบ่อยๆ ขอบคุณหัวใจที่ทำดีที่สุดในทุกวัน และขอบคุณจักรวาลที่อยู่ในชีวิต และปล่อยให้ชีวิตเติบโตในตัวคุณ เพื่อสร้างสรรค์และค้นหาประสบการณ์ การเรียนรู้ทุกอย่างที่ทำให้เรามีวันที่ดี ในวันนี้ วันที่ได้พบกับแสงสว่าง และการตื่นรู้